ไม่มีเครดิตออกรถได้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับอีกหนึ่ง recommend นะคะสำหรับคำถามค่ะ ที่นะคะเจอมาเลยนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ถามเข้ามาค่ะ ก็คือในเรื่องของถ้าหากคุณเป็นคนไม่เคยมีเครดิตค่ะนะคะ คุณจะสามารถออกรถคันแรกได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคำว่าเครดิตนะคะในการพิจารณาสินเชื่อนะคะ ไม่ได้หมายถึงนะคะ ว่าจะต้องเป็นเครดิตในการผ่อนรถยนต์เท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครดิตในเรื่องของ ไลน์ บี เค นะคะ หรือว่าสินเชื่อออมสินรวมไปถึงสินเชื่อต่างๆเนี่ยล้วนเป็นเครดิตนะคะที่สามารถขึ้นในนะคะบูโรได้นะคะทุก loan เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าเครดิตที่เราบอกว่าไม่เคยมีเนี่ยมันไม่เคยมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าหลายท่านนะคะที่เข้ามาสอบถามกันค่ะแล้วก็แจ้งว่าตัวเองไม่มีเครดิต อันนี้นะคะโบต้องบอกก่อนเลยค่ะว่านะคะเครดิตที่คุณหมายถึงนั้นมันหมายความว่ายังไงนะคะสำหรับการพิจารณาสินเชื่อนะคะในการออกรถค่ะนะคะคำว่าเครดิตนะคะในความหมายของ Finance นะคะนั่นก็หมายถึงว่าทุกเครดิตทุก loan เลยค่ะที่ส่งนะคะผลเข้าไปในข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าบูโรของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเคยยื่นสินเชื่อออมสินนะคะช่วงโควิด หนึ่งหมื่น บาทค่ะหรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของบัตรเครดิตค่ะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของสินเชื่อ ไลน์ บี เค นะคะรวมไปถึงค่ะการกู้เงินผ่านแอปออนไลน์ต่างๆที่ถูกกฎหมายนะคะ พวกบริษัทเหล่านี้ค่ะจะสามารถนะคะที่จะรายงานสถานะเครดิตของลูกค้านะคะเข้าไปที่บูโรได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะมีเครดิตนะคะในเรื่องของแอปพลิเคชันเงินกู้ต่างๆนะที่ถูกกฎหมายค่ะรวมไปถึงนะสินเชื่อต่างๆนะคะแสดงว่าคุณกลายเป็นคนมีเครดิตแล้วนะคะ แต่สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่เคยมีเครดิตจริงๆค่ะไม่เคยยื่นประวัติสินเชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะนะคะนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนไม่เคยมีเครดิตค่ะและถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของรถคันแรกนะคะคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยค่ะเพราะลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครดิตนะคะในเรื่องของเครดิตบูโรเท่านั้นค่ะแต่ยังมีปัจจัยอื่นร่วมอีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะคะแล้วก็แหล่งที่มาของรายได้ถ้าคุณเป็นคนที่มีอาชีพชัดเจนค่ะสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ได้อย่างชัดเจนค่ะนี่ก็จะเป็นหลักการพิจารณาสินเชื่อค่ะเรามายกตัวอย่างง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่เคยมีเครดิตแต่สามารถมีแหล่งที่มาของรายได้นะคะหรือว่าแหล่งที่มาของอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ค่ะเช่นกรณีนะคะหากคุณเป็นพนักงานบริษัทค่ะที่มีอายุงานนะคะสี่เดือนขึ้นไปค่ะหรืออายุงานที่ผ่านพ้นแล้วนะคะรับเงินเข้าบัญชีค่ะเข้าระบบของประกันสังคมแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะนะคะไม่เคยมีเครดิตในการขอสินเชื่ออะไรใดๆก็ตามค่ะคุณก็สามารถออกรถเป็นชื่อตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องหาคนค้ำเลยค่ะและตัวอย่างที่สองค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่บอกว่านะคะไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทค่ะแต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวค่ะไม่ว่าคุณจะเปิดร้านขายของนะคะหรือว่าคุณจะนะคะขายของตามหน้าร้านต่างๆแต่ถ้าคุณมีหน้าร้านที่ตรวจสอบได้ชัดเจนค่ะคุณมีการเดินบัญชีอย่างสม่ำเสมอค่ะและสามารถยืนยันได้เมื่อเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปตรวจสอบบริเวณหน้าร้านของคุณนะคุณก็จะสามารถที่จะเป็นคนที่สามารถออกรถคันแรกได้แล้วค่ะ